สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วที่เรามาเจอกันในการเรียนรูปแบบออนไลน์ เป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับอะไร จำกันได้บ้างไหมเอ่ย งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาใหม่ เหล่าซือมิ้งอยากจะให้นักเรียนลองมาทดสอบกันก่อน วันนี้เรามีแบบทดสอบก่อนเรียนกันนะคะ งั้นเราไปดูแบบทดสอบกันก่อนเลยดีกว่า ค่ะนักเรียนในการทำแบบทดสอบก่อนเรียนของเราครั้งนี้นะคะ คือนักเรียนไม่ต้องเตรียมดินสอกระดาษเลย เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆ ใช้แค่สติสมาธิ ฟังดีๆ ฟังคำถามของเหล่าซือดีๆ และเหล่าซือมีช้อยให้นักเรียนเลือก นักเรียนก็ต้องเลือกช้อยที่ถูกต้องที่สุดไว้ในใจ แล้วเราก็มาดูกันว่า นักเรียน เลือกช้อยที่ถูกต้องหรือเปล่า เราไปดูข้อแรกกันเลย ควาย ควาย เอ๊ะ คำนี้คุ้นไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วคำนี้เราซื้อสอนไปแล้ว เป็นลักษณะนามที่แปลว่าอะไรคะ รู้คำตอบหรือยัง รู้คำตอบในใจหรือยังคะ ข้อ 1 หรือข้อ 2 คะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ อะไรคะ ข้อ 1 นั่นเองนะคะควาย เป็นลักษณะนามที่แปลว่าก้อนชิ้น ต่อไปคำว่าจื้อเตียน จื้อเตียนมีความหมายว่ายังไงคะ ข้อ 1 หนังสือ ข้อ 2 พจนานุกรม รู้คำตอบกันหรือยังคะ จื้อเตียนแปลว่า พจนานุกรมนั่นเองคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 นะคะ ส่วนหนังสือภาษาจีนเรียกว่า ชูนะ ป่า ป่า เป็นลักษณะนาม แปลว่าอะไรคะ ข้อ 1 อัน ข้อ 2 ก้อนชิ้น เอ๊ะ ข้อไหนนะ ก้อนชิ้นมันใช่ไหมนะ หรือว่าข้อ 1 นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 1 นะคะ มีใครตอบถูกไหมคะข้อนี้ เก่งมากๆเลย ป่าแปลว่าอันนะคะ 池子池子มีความหมายว่ายังไงคะ ข้อ 1 ปากกา ข้อ 2 ไม้บรรทัด มีคำตอบในใจกันหรือยังคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 นะคะ 池子แปลว่าไม้บรรทัดนะลูก ก็มาถึงข้อแบบทดสอบสุดท้ายแล้วของวันนี้ ตี้ถู ตี้ถู มีความหมายว่ายังไงคะ ข้อ 1 กระดาษ ข้อ 2 แผนที่ ตี้ถู เอ๊ะ มีคำตอบในใจหรือยังคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 นะคะ ตี้ถูแปลว่าแผนที่นะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย เก่งมากๆเลยนะ ต่อไป เรามาเข้าเนื้อหาของวันนี้กันเลยดีกว่า อันดับแรกเราไปเรียนคำศัพท์กันเลย ไป 生词คำศัพท์ใหม่ ค่ะเรามาดูคำศัพท์คำแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า เมี่ยนเป้า เมี่ยนเป้า มีใครชอบกินเมี่ยนเปาไหมคะ เมี่ยนเปาแปลว่าอะไรคะ เมี่ยนเปาแปลว่าขนมปังนะคะ คำศัพท์คำต่อไปคำว่าจ่าย จ่าย กังวอตูอ่านตามเราซื้อสิคะ จ่าย จ่ายแปลว่าอยู่นะคะ จ่ายแปลว่าอยู่นะ คำต่อมาคำว่าหนา หนา นักเรียนคะ เหล่าซือจะบอกไว้ก่อนนะ การออกเสียงภาษาจีน ถ้านักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ที่มีตัว R ด้วย เราจะหันลิ้นทุกตัวเลยนะคะ อย่างเช่นคำนี้ เราก็ออกเสียงว่าหนา หนา มาจากคำว่าหนาเอ๋อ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 พอหนาเอ๋อรวมๆกันก็พูดเร็วๆอ่ะ มันก็ออกเสียงว่าหนา หนา หนาที่แปลว่าไหนนะคะ ต่อมาคำว่า上边上边跟我读อ่านตามเหล่าซือสิ上边แปลว่า ข้างบนนะคะ คำต่อมาคำว่า下边下边เมื่อกี้上边แปลว่าข้างบน下边แปลว่าข้างล่างนะคะ下边跟我读อ่านตามเหล่าซือลองดูสิคะ ต่อมาคำว่า前边前边跟我读อ่านตามเหล่าซือสิ前边แปลว่าข้างหน้านะคะ ต่อมาคำว่า后边后边跟我读อ่านตามเหล่าซือสิ后边แปลว่า ข้างหลังนะคะ ต่อมาคำว่า左边左边跟我读左边左边แปลว่า ข้างซ้ายนะคะ ไปดูคำต่อไป คำสุดท้ายละ右边右边跟我读อ่านตามเหล่าซือสิ右边แปลว่า ข้างขวานะคะ ต่อไป เรามาลองแปลประโยคภาษาจีนกันเลยดีกว่า มาดูประโยคแรกคำว่า面包在哪面包在哪儿面包เราแปลประโยคคำแรกเลยประโยค面包แปลว่าอะไรคะ面包แปลว่าขนมปัง在哪儿แปลว่าอยู่ไหน นั่นแปลว่าขนมปังนั้นอยู่ไหน面包在哪儿ขนมปังอยู่ไหน ประโยคถัดมา面包在上边面包在上边面包แปลว่าขนมปังใช่ไหม在上边上边แปลว่าอะไรคะ ข้างบนนั้นแปลว่าขนมปังอยู่ข้างบน ประโยคถัดมามีคำว่าใจหนาอีกแล้วแสดงว่าต้องถามว่าอยู่ไหนแน่เลยแต่ประโยคคำหน้าอ่านว่าเหนียวหนาเหนียวหนาแปลว่าอะไรคะ มีใครรู้ไหมเอ่ย ประโยคนี้นะคะแปลว่า นมอยู่ไหน นิ้วไหนใจหนา ประโยคถัดมานิ้วไหนนิ้วไหนอีกแล้วนิ้วไหนแปลว่าอะไรนะ นิ้วไหนแปลว่านม นิ้วไหนใจเสีย边นิ้วไหนใจเสีย边เสีย边แปลว่าด้านล่างนั่นแปลว่า ประโยคนี้แปลว่าขนมปังอยู่ด้านล่าง ประโยคถัดไปผิงกูเอ๊ะ ผิงกูแปลว่าอะไรนะ ผิงกูแปลว่าแอปเปิลนะคะใจหนาก็แปลว่าอยู่ไหนนั่นแปลว่าแอปเปิลอยู่ไหนนั่นเองผิงกูใจหนา ดูประโยคถัดไปกันดีกว่า 苹果苹果อีกแล้ว苹果在前边苹果在前边在แปลว่าอยู่前边แปลว่าอะไรนะ 前边ข้างหน้านะคะ苹果在前边แปลว่าแอปเปิ้ลอยู่ข้างหน้า ประโยคถัดมาคาเฟ่คาเฟ่在哪儿在哪แปลว่าอยู่ไหนใช่ไหมคาเฟ่แปลว่าอะไรนะ คุณพ่อคุณแม่ชอบทานไหมนะ คาเฟ่แปลว่ากาแฟนะคะคาเฟ่ใจหนาแปลว่ากาแฟอยู่ไหน ดูประโยคต่อไป คาเฟ่在左边咖啡在左边左边แปลว่าข้างไหนคะ ข้างซ้าย ประโยคนี้แปลว่า กาแฟอยู่ข้างซ้าย ประโยคถัดไป ฉา ฉา จ่ายหนาแปลว่าอยู่ไหน ฉาแปลว่าอะไรนะ อากงอาม่าชอบดื่มไหมนะ มีใครมีอากงอาม่าหรือเปล่าที่บ้าน ฉาแปลว่าชานะคะ ชา ฉาจ่ายหนาชาอยู่ไหน ไปอยู่ประโยคถัดไป คำว่าฉาอีกแล้ว ฉา ฉาจ่ายโย่เปียนโย่เปียนแปลว่าอะไรคะ โย่เปียนแปลว่าข้างไหนเอ่ย โย่เป็นแปลว่าข้างขวา ฉาจ่ายโย่เปียนชาอยู่ข้างขวา ต่อไปนะคะ นักเรียนก็จะเป็นในส่วนของจั่วเย่การบ้าน นักเรียนบอกว่าเราซื้อหนูไม่อยากจะทำการบ้าน ไม่ได้นะ ในส่วนของการบ้านเราซื้อไม่ยาก ไหม <laughs> ในส่วนของการบ้านเราซื้อนะคะ ไม่ยากมั้ง ไม่ยากแหละ ในการบ้านเราซื้อนะคะ จะให้นักเรียนนะ วาดรูป แล้วก็ระบายสีนะคะ ตามคำศัพท์ที่เหล่าซือให้ต่อไปนี้ อย่างเช่น ตามตัวอย่าง สมมุติเหล่าซือให้คำศัพท์คำว่าต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยงแปลว่าอะไร นักเรียนต้องรู้ความหมาย ต้าเสี่ยงแปลว่าช้าง แล้วก็วาดรูปช้าง แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม โอเคนะ ไปดูคำศัพท์ที่เราซื้อให้เลยดีกว่า
และในส่วนของการบ้านนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะ นักเรียนเลื่อนดูตามสไลด์เลย
ในการส่งการบ้านนะคะ นักเรียน เหล่าซือมี QR code LINE ส่วนตัวของเหล่าซือให้ตรงท้ายคลิปนะคะ สามารถสแกน QR code แล้วก็ส่งการบ้านเหล่าซือได้เลย และหลังการเรียนออนไลน์เสร็จในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองด้วยนะลูก ใน Google Classroom นะ เพราะว่าเหล่าซือจะได้เช็ครายชื่อตามคอมเมนต์ และถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามเหล่าซือได้ หรือว่าจะสแกน QR code Line นะคะ ทักมาถามได้ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านเหล่าซือด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ
Oh, Papo, Papo.